ไปดูความคืบหน้านะครับเมื่อสักหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้นักข่าวของเราไปคุยกับสาวมาดเมกะแดนมา
ค่ะ ใช่ค่ะก็
ก็เลยแจ้งความคืบหน้าให้ท่านผู้ชมทราบนะฮะ
ใช่ค่ะ คือตอนนี้นะคะ ก็สภาพร่างกายแข็งแรงขึ้นมากๆแล้วค่ะ ก็จะมาบอกว่าตอนนี้นะคะ สาวมาศเราค่ะ เขียนพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มใหม่ออกมานะคะ ชื่อว่าชีวิตปาฏิหาริย์ตายแล้วฟื้น คือเนื้อหาในเล่มเนี่ยจะเล่าถึงชีวิตของสาวมาศนะคะ ตั้งแต่เป็นเด็กต่างจังหวัดธรรมดาธรรมดาค่ะ จนกลายไปเป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังนะคะ กระทั่งเส้นทางชีวิตที่เคยเฉียดความตายมาแล้วเล่าถึงชีวิตหลังจากฟื้น
อืม
จากการเป็นเจ้าหญิงนิทรา อะไรที่ทำให้เธอฮึดสู้ได้ขนาดนี้นะคะ ทุกอย่างเขียนไว้ในพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้หมดเลยค่ะ มีประโยคนึงบอกว่า ถึงแม้ตอนนี้เธอจะยังเดินไม่ได้ แต่ก็ไม่เคยท้อถอย เพราะเธอคิดเสมอว่าก้าวต่อไปอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่ขา
อืม
ดีมากเลยค่ะ แล้วก็พ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้นะคะ อยากให้ทุกคนอ่านค่ะ จะได้มีกำลังใจต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ เพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเนี่ย จะนำไปสร้างพระอุโบสถที่วัดปรือใหญ่จังหวัดศรีสะเกษด้วยค่ะ แล้วก็จะนำไปเป็นค่ารักษาพยาบาลของสาวมาศต่อไปด้วยค่ะ
นี่ฮะนี่เป็นหนังสือเล่มที่อยู่ในมือน้องไบร์ท
ใช
ท่าน่ผู้ชมคงจำได้นะครับว่าก่อนหน้าเธอมีอาการครรภ์เป็นพิษ
ใช่ค่ะ
ซึ่งความจริงหมอเคยเตือนเนี่ยนะฮะเรื่องการมีลูก
ค่ะ
สุดท้ายก็เหมือนกับตายไปแล้วเนี่ยนะฮะ
ใช่ เป็นเจ้าหญิงนิทราเลยค่ะแต่ก็
แล้วก็มีความเชื่อของคุณกรุงสุขสันต์ใช่ไหมสามีซึ่งไปบนบานศาลกล่าวกับพญานาค
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าสุดท้ายเธอฟื้นขึ้นมาไปฟังเสียงดูไหม
ฟังเลยค่ะ
ทุกอย่างถ้าเราท้อแท้มันก็ก้าวเดินไปไม่ได้ ทุกวันนี้แม้จะนั่งแล้วรถเข็นแต่ว่ากำลังใจมันอยู่ที่กำลังใจก้าวต่อไปอยู่ที่ใจไม่ใช่ที่ขาค่ะ
ให้กำลังใจเขาตลอด เวลาเขาท้อแท้อะไรก็ไปคุยกันปลอบโยนกัน
ทำพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมาเพื่อจะให้คนได้รู้สะท้อนชีวิตสังคมทุกวันนี้บางคนอาจจะลืมวัดลืมการทำบุญไปแล้วอยากให้ทุกคนเห็นความสำคัญตรงนี้มากๆถ่ายทอดความรู้สึกตั้งแต่แรกเริ่มที่เข้ามาในวงการตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นศิลปินจนถึงช่วงเวลาที่ป่วย
เป็นชีวิตหลังความตายของสามารถตอนที่ป่วยแล้วก็ก่อนป่วย
มีจำหน่ายที่ไหนมาปะ
มีที่ ซี เอ็ด Book แล้วก็เซเว่น
เซเว่น แล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปร้านนายอินด้วย
หนึ่งให้ทั้งกำลังใจสองบาปบุญคุณโทษสอนเรื่องนี้ด้วยว่าการทำดีการสวดมนต์มันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต
นั่นแหละฮะก็คงต้องการจะบอกนะฮะไม่ต้องรอให้เจ็บป่วยแล้วค่อยนึกถึง
นะคะ ใช่ค่ะ
วัดนึกถึงธรรมะ
ใช่ค่ะพี่ยศ
ทำได้ตั้งแต่วันนี้นะฮะ
ค่ะส่วนทางค่าย
อ่ะ
Top Line Music นะคะ ก็ไม่ได้ทอดทิ้งแต่อย่างใดนะคะ ยังดูแลทุกอย่างเหมือนเดิมเพียงแต่สามารถเนี่ยไม่อยากจะรบกวนเท่านั้นค่ะ
น้องเมย์